สวัสดีครับท่าฝึก post play กับ footwork mat ตอนที่ 4 ครับผม สำหรับท่านี้นะครับผมเป็นการฝึกรับบอลแล้วก็หมุนตัวขึ้นทำคะแนนครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมก็คือ ยืนที่นอก footwork mat ก่อนนะครับผมแล้วก็ spin บอลพร้อมกระโดดเข้าขาคู่ไปที่ตำแหน่ง 1-3 ครับโอเค ปึ๊บนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยให้ลงบอลที่ตำแหน่งที่ 4 นะครับ ปึ้งพร้อมกระโดดก้าวขามา กระโดดขาคู่มาพอลงบอลเสร็จแล้วปุ๊บกระโดดขาคู่มาที่ตำแหน่ง 4 กับ 3 ในแผ่นที่ 2 นะครับ ปึ๊บพร้อม jump shot ประโยชน์ของท่านี้นะครับผมก็คือเป็นการรับบอลหมุนตัวชิงจังหวะขึ้นชูตทำคะแนนครับผม เป็นท่าต่อไปนะครับผมเป็นการหมุนตัวและเข้าทำคะแนนภายในวงในนะครับ ในท่าที่2นะครับผมเราจะ spin บอลเหมือนเดิมนะครับผมโดยตำแหน่งที่รับบอลนะครับผมเราจะกระโดดขาคู่เข้าไปในตำแหน่งที่ 2 กับ 4 นะครับ ปึ๊บโดยเราทำการหมุนด้านซ้ายนะครับผมเพื่อให้ขาขวาเนี่ยไปยืนในตำแหน่งที่ 4 ในแผ่นที่ 2 นะครับผมพร้อมลงบอลในตำแหน่งที่ 5 ครับ แล้วก็กระโดดขาคู่เข้าไปในตำแหน่งที่ 2 3 พร้อมยิงชิงแป้นโอเคครับ ประโยชน์ของท่านี้นะครับผมเป็นการรับบอลจากของเพื่อนนะครับโดยการเรายืน post play นะครับรับบอลแล้วหมุนเข้าไปทำคะแนนโดยใกล้ห่วงที่สุดครับ ท่าต่อไปนะครับผมเป็นท่าone leg shot นะครับผมท่านี้ครับผมวิธีการทำก็คือ spin บอลเหมือนเดิมนะครับผมโดยที่ spin บอลแล้วกระโดดขาคู่เข้าไปที่ตำแหน่งเบอร์ 1 กับ 3 ครับเสร็จปุ๊บเคาะบอลไปที่เบอร์ 4 พร้อมก้าวขากระโดดไปที่ 4 กับ 1 แผ่นที่ 2 นะครับผมพร้อมก้าวขาซ้ายไปตำแหน่งที่ 2 พร้อมยกขายิง 1 ขาครับ นี่ครับเป็น one leg shot นะครับ ประโยชน์ของท่านี้นะครับผมก็คือเป็นการยิงบอลขาเดียวนะครับเพื่อหลบเลี่ยงการป้องกันของคู่ต่อสู้ที่มีความสูงมากกว่าครับ ครับสำหรับท่าต่อไปนะครับผมเป็นการ fake shot and lay up นะครับผม สำหรับขั้นตอนการทำนะครับผมก็คือ เหมือนเดิมนะครับผมยืนนอกแผ่น foot mat ก่อนนะครับผมโดยการ spin บอลเข้าหาตัวนะครับผม พอรับบอลแล้วเนี่ยรับบอลขาคู่โดยจะอยู่ในตำแหน่งที่ 1 และ 3 นะครับผม spin บอลปุ๊บ เคาะบอลนะครับพอรับบอลเสร็จแล้วปุ๊บเคาะบอลในตำแหน่งที่ 4 นะครับผมพร้อมกระโดดขาคู่ไปตำแหน่งที่ 2 กับ 4 นะครับผมเสร็จปุ๊บให้ fake shot ครับ แล้วก็เสียบขาเข้า layup 1ประโยชน์ของท่านี้ครับผมก็คือเป็นการทำเหมือนหลอกยิงนะครับผมแต่เราจะเข้าไปทำการ layup แทนนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการฝึกพื้นฐานเบื้องต้น ถ้าน้องๆฝึกจนชินแล้วนะครับ สามารถกดติดตามท่าต่อไปได้เลยนะครับ